สวัสดียามบ่ายนะครับ วันนี้เราก็ มาที่ โครงการเวิร์บปทุมธานีนะครับนะวันนี้ก็พาลูกค้า นะครับ มาชมบ้านนะครับ นะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอลูกค้าอยู่นะครับนะอีกสักพักน่าจะมาถึงนะครับนะก็ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี แฟนคลับนะครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดบ้านนะครับนะ มาดูกันว่าลูกค้าจะโอเคหรือเปล่านะครับ กับโครงการเปิดปทุมธานีติวานนท์นะครับนะ หลังนี้อยู่ที่ราคา 12,000นะครับต่อเดือนนะครับนะ กำลังรอลูกค้าอยู่นะครับนะวันนี้เราก็มา รอลูกค้าตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับ นะ ก็มาลุ้นกันนะครับนะ ว่า จะโอเคหรือเปล่านะครับ